อื
โห
ม
โหดมาก
ด้านมุมมืดของคุณพ่อ
อืม
ก็ที่เขาบอกกับครูเสียงไงว่าเจ้าคิดว่าข้าบ้าไหม
อืม
เออถ้าเจ้าคิดว่าข้าบ้าข้าก็จะบ้า
เขาก็จะบ้า
บ้าให้สุด
ให้ดู
อืม
ให้สุดจริงๆแล้วก็คือสุดมากอย่างที่เราคิดแล้วว่าเขาเป็นประมุข
อืม
แน่นอนแหละแต่ไม่คิดว่าร่างประมุขจะแบบ
ไม่งั้นก็จะคุมไม่ได้ไง
ใช่
มันก็ต้องแบบแสดงให้เห็นว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่เชื่อฟังหรือ
เออ อืม
ทำงานผิดพลาดหรือยังไงก็แล้วแต่ก็คือต้องจัดการเขา
อืม
จัดการอืม
มันก็เหมือนอย่างที่ไอ้นะผีแห่งความไม่เที่ยงขาวอะตอนนี้เขาถามเนาะว่าแบบถ้าเกิดข้าป่วย
อืม
อืม
เจ้าจะฆ่าข้าไหม
ฆ่าไหมเออ
อืม
เขาดันไปตอบว่าแบบ
ไม่
ไม่
ไม่กล้า
กล้าอืม
กล้า
ก็แสดงว่าหมดประโยชน์
ใช่
ถึงสถานการณ์อย่างนี้ยังมาตอบเอาใจไม่ได้
อืม
อืม
เขาต้องการคนที่แบบเด็ดขาด
เด็ดเดี่ยวเออเด็ดขาด
ที่แบบว่าจะเป็นลูกน้องช่วยเหลือเขาได้อะไรอย่างเงี้ยพอตอบแบบนี้ไปปุ๊บโดนฆ่าเลย
อืม
โหดมาก
ทันที ชอบสุดคือการไปถามข้าไอ้ผีแห่งความไม่เที่ยงดำว่าเจ้ารู้สึกแค้นข้าไหม
เออ
เชื่อคือในใจมัน
ที่ฆ่าเพื่อนโอ้แบบ
อืม
ในใจมันต้องแค้นอยู่แล้ว
ใช
เอ่อ
แต่คือมันเขาไม่กล้าตอบไงว่าแค้นก็ไม่รู้โอ้โหก็แบบหนักแล้วอีที่เป็นหัวหน้าผีความไม่เที่ยงปกติ
เออ
อ่ะฮะ
ไปโยนขี้ให้ลูกน้องอีก
อืม
อย่างงี้
ก็ตายไปแล้วไง
ก็ตายไปแล้วอีกโยนขี้เฉยแต่ไม่รู้ว่าโยนขี้นี่คือตั้งใจโยนหรือว่าเพราะยังไงเพราะว่าผีความไม่เที่ยงขาวเขาตาย
เพราะว่าทำจริงๆเออ
อืม
เพราะว่าผีความไม่เที่ยงขาวตายไปอยู่แล้วไงการที่จะโยนขี้ให้
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าทำจริงหรือเปล่า
หรือเปล่าก็ถือว่าเขาตายไปแล้วก็โยนไปจบๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกคนนึงผีงานศพใช่ไหมคนนั้นนี่คือดูไม่ลงรอยกับเคิร์สสิงมากๆแล้วก็ดูรู้แล้วว่าเหมือนอยากจะขึ้นมา
อืม
เออ
แทนอะมาเป็นใหญ่แทนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่ใช่
ใช่
แต่ตำแหน่งตอนนี้เหมือนเขาจะเป็นรองอยู่มั้ง
ลอง
เมื่อเหมือนรองหัวหน้าอีกที
เพราะว่ามีการนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงนั้นน่าจะแบบ
ก็จะเป็นมือขวากันปะอารมณ์
อืม
ใช่ใช่เออใช่ประมาณนั้น
เหมือนมือขวานั่งทางขวา ประมาณนั้นเนาะโอ้โหเดือดจริง
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า
แล้วก็สงสารผีละเริง
จริง
หยุดหัวเราะไม่ได้
เราเข้าใจนะ
เข้าใจเลยอ่ะ
เข้าใจมันเป็น character
มาตอนนั้นดูเรื่องอะไรวะไอเรื่องแสบสนิทที่ตอนพี่โกติเล่นอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
ที่แบบ
อ๋อเออที่มันแบบขำขำไปเรื่อยๆใช่ไหมเออ
ที่ขำไปเรื่อยๆแล้ว
เออ
หยุดขำไม่ได้
เขาบอกว่าห้ามขำขำทำไมตลกเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกันอะ
อืม
เออเป็น character
มันเป็น character อะ
มันเป็นคำค้างอืม
คือถ้าไม่ คือถ้าอยากให้พูดก็คือต้องขับด้วย
ต้องขำ ใช่แล้วคือเขาก็พยายามอุตลุด <laughs> แล้วนี่ก็ขยันถามจริง
เออ
สรุปไอ้เรื่องนั้นเขาก็ไม่ได้ฆ่าจริงๆผีล่าเริงอ่ะเออ
ๆเขา
อืม
เอาหลายจืดใช่ไหม
บอกว่า เขาบอกว่ามีคนแบบว่าเหมือนใส่ร้าย
ใส่ร้าย
ใส่ร้าย
เขา
อืม
ก็อย่างที่เราคาดคิดน่าจะเป็นการใส่ร้ายประมาณนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันดูแบบอะไรก็โยนให้หุบเขาผีเขาผีอย่าง
อืม อืม
ใช่
เออ
เดียวเลย
ใช่
แล้วเซินเซินเนี่ยที่บอกคือน่าสงสัยเหมือนกันเพราะแอบตามอ้าวไหลจื่อไป
ใช่ เพราะแบบว่าพอพูดอะไรเหมือนแบบจะเป็นเขาเขาก็แก้ตัวเลย
แก้ตัวตลอดแก้ต่าง
อืม
เออ
ตลอดเลยแต่ฉันชอบอันนี้นะปกติจะเป็นเขาที่อารมณ์ขึ้นแล้วคนอื่นเบรกแต่รอบนี้เห็นเหมือน
อืม เบรก
เกาฉง
อ่า
อารมณ์ขึ้นฟึบ
อ่ะฮะ
ไปเบรกแทน
เออ
สิพี่ใจเย็นก่อน <laughs> เหมือนกำลังจะเอ็ดลูกสาวอะไรเงี้ยโอ้สฝั่งกับลูกสาวเสี่ยวเหรียญ
ใจเย็นก่อน อืมเสี่ยวเหลียน
น่าสงสารนะเหมือนเขาเสียเซลล์อะเนาะ
อืม
ด้วยความที่ยังไงดีวะมันอารมณ์เหมือนแบบผู้ชาย
โดนปฏิเสธ
เอา
ปฏิเสธอะ
มาแล้วไงอืม
เอาง่ายจริงคือเขาอะแบบว่าปกติมีคู่หมั่นอยู่แล้ว
อือหือ
มีเป็นคู่มั่นหมายของเขา
อ่าฮะแต่ว่าก็ไม่ได้สติไงตอนนี้เออ
ก็ยังทำก็ยังไม่ได้แล้วพ่อเลยจะเปลี่ยนแผน
อืม
ให้ไปแต่งงานกับทางด้านของ
เชิงหลิง
เฉิงหลิงเอา
เชิงหลิง <laughs> เชิงหลิง
แต่ก็อีกประมาณ 4-5 ปีแหละถึงจะแต่ง
อืมให้น้องโตก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี้มันก็เป็นอยู่ช่วงหนึ่งของการแบบพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแต่คือโดนน้องแบบพูดมา
อืม ปฏิเส
ปฏิเสธ
ธ
ปฏิเสธมาเขาก็เลยแบบเสียเซลล์สงสารเขานะแต่เราเชื่อว่าเขาน่าจะคู่กันนะ
เออ
นั่น
อืม
คู่นี้มันมีเคมีบางอย่างที่คิดว่าน่าจะคู่กันก็มีเวลาอีกเยอะให้เขาค่อยๆ
น่ะสิ อืม อื
ใช่ ใช่ใช่
พัฒนาไป
เพราะตอนเนี้ยน้องก็ยังไม่มีอะไรเลยไงพ่อแม่ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
แต่ที่สำคัญคือตอนนี้น้องไม่อยากอยู่ในนั้นอยากออกมาข้างนอก
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่ลุงเกาทำอยู่อะเพื่อต้องการผลประโยชน์จากน้องหรือว่าปกป้อง
อืม
ปกป้อง
น้อง
อ่า
เพราะตอนนี้ลุงเกาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ดีเหมือนกันในความคิดเรานะ
อืมอืม
เหมือนเขาจะแบบเหมือนอยากปกป้องเด็กคนนี้ยังไงก็ไม่รู้นะ
อืม หลังจากเกิดเรื่องที่อะไรนะสี่นักปราชญ์ที่โดนฆ่านั่นแหละ
สีนักปราชญ์ที่โดนฆ่าสีนักปราชญ์อัน
อันจี
จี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 อันจี
อันจี
ต้องมาทวนวรรณยุกต์อีก
อันจี
อันจีก็นั่นแหละก็เลยทำให้คิดถึงเรื่องนั้นได้อีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าฮะ
โอ้โหก็น่าจะเดือดแล้วแหละ
เดี๋ยว
ไลฟ์พีหน้าเรื่องไงเพราะว่าพ่อเราก็คือเป็นร่างมืดไปแล้ว
อืม กำลัง
อืม
องค์ประทับ
องค์ประทับไปแล้วส่วนทางฝั่งจื่อซูก็คือองค์ปรง
องค์ปรง
โป่งโป่ง
องค์ปรงอันนั้นคือปรงทุกอย่างคือเหมือนไม่คิดจะสู้แหละแล้วแต่ว่าเราว่าสุดท้ายแล้วเขาว่าจะต้องสู้แหละเพราะว่าเห็นเคอร์สิงเป็นแบบเนี้ย
อ่า
อืม
ถ้าน่าได้เห็นนะ
แล้วเขาก็ยังไม่รู้เรื่องของ
ยังไม่รู้เคอ
ใช่
ตัว
ร์สิงอะนะ
ใช่
ตนเคอร์สิงเลย
ถ้ารู้เขาจะแบบยังไงวะอยากรู้เหมือนกันอยากแบบเห็น
อืมนั่นน่ะสิ
reaction ของเขาอะเนาะแต่นี่ก็จบแล้วนะครับสำหรับ reaction นักรบพเนจรสุดขอบฟ้าใน EP ที่ 10 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV X นักรบพเนจรสุดขอบฟ้าแล้วก็แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้ากับ EP ที่ 11 นะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ